รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ ความสนุกที่คุณผู้ชมรอคอยมาแล้วครับ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ
ผู้ท้าชิงเชิญเลยครับ เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าว เฮ้ยโย
โย่
โอเค โอเค คุณตั้มดาจิมครับแล้วก็คุณนนท์
ครับผม
ครับผม
โอเค ดาจิม คนไทยรู้จักกันทั้งประเทศอยู่แล้ว
ครับผม
แต่แนะนำให้เรารู้จักนนท์หน่อยสิครับ
ครับผมนนท์โมซาอิกนะครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงหลุดพ้นนะครับผม
ครับ
แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ทำกับพี่ตั้มด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อ ยังไงชวนคนนี้มาฮะตั้ม
เรามีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นแนวใหม่
ครับ
ครับ
เป็นแนว nu metal
อ๋อ
เรียกว่าป๊อปดีกว่า nu แรงไป
ใช่ใช่ใช่พี่
ครับ
ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เอาเพลงของผมที่เป็นเพลงฮิตเก่าๆครับมาทำมาเรียบ
ครับ
arrange ใหม่ครับ
เรียงใหม่ในแนวของวงโมเสก
ใช่ครับ
อ๋อ แสดงว่านนท์นี่ก็ไม่ได้เป็นแรปเปอร์ ไม่ได้เป็น
นนท์เป็นนักร้องนำ
ไม่ใช่ครับ ครับ
นนท์เป็นร็อกเกอร์เป็นนักร้องนำ
ครับผม
อ๋อ เป็นล็อกเกอร์ที่เก็บผ้าเช็ดตัวเก็บ
ไม่ใช่ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เรานักร้อง
เห็นจังหวะมีเล่นขอนิดนึงขอนิดนึงผู้ชมทางบ้านงงอะไรของมึงไอ้นนท์โอเค
ครับ
อ่ะวันนี้มั่นใจ
มั่นใจครับ
ผู้ท้าชิงของเราไม่ธรรมดานะคนหนึ่งนี่เขียนบทละครคนหนึ่งผู้จัดนะฮะ
เก่งมากครับโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้
และที่สำคัญก็คือว่านี่เขากำลังจะป้องกันแชมป์สมัยที่2เขา
นั่งชมอยู่ ครับผม
อืม
บอกอะไรกับผู้ท้าชิงหน่อยไหมฮะเพราะว่าสองคนนี้มันดูห้าวเหลือเกิน ฮะ
ฟังเพลงตั้งแต่เด็กๆ
โอ้เด็กเลยเหรอ
ผมได้จิมแรปไป
ฮะ
คุณไม่ฟังกันได้ยังไงถ้าไม่มันจะเสียแต่จะบอกให้
ไม่ฝันได้ไง
เอออ่ะ
เอาต่อไป
ฮะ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  ฟังกันมาตลอด
ฟัง
วันนี้ได้จัดการกับศิลปินไอดอลนี่ก็น่าจะสะใจดี
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมบอกคุณดาจิมกับคุณนนท์ไว้ก่อนเลย
ได้ได้ได้
ครับผม
นะฮะว่าถ้าเกิดคุณล้มแชมป์สำเร็จมาดามเฮงจะมอบผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรเมอรี่เบลฟรี1 ปีเต็มเลยนะฮะให้คุณทั้งสองคนไปฟอกกันอย่างสนุกสนาน
โอ้เยี่ยมเลยครับ
หลัง
ตั้งใจให้ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่สำเร็จนะฮะของรางวัลชุดนี้คุณผู้ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถเตรียมตบซับได้เลยนะฮะย้ำกติกากันอีกทีแล้วเล่นกันแค่3ข้อเท่านั้นชนะ2ใน3เป็นแชมป์ทันที 1ข้อมี3แต้มย่อยได้3แต้มได้ข้อนั้นไปและใครได้คะแนนข้อแรกถือว่าได้เปรียบเสมอเพราะว่าเป็นการกดดันคู่ต่อสู้
ครับ อ่า อืม
ตอบไวและต้องชัวร์ตอบมั่วโอนแต้มให้อีกฝั่งทันทีเพราะฉะนั้นพร้อมเลยนะครับคำถามข้อที่1 6ตัวเลือกมาเลยครับ
ครับ รวดเร็ว
หญิง
ศักดิ์ศรีแชมป์ครับคุณโยกคุณแบล็กสลับ1คู่ก่อนครับ
เอา13ครับ
1กับ3สลับกันครับ เอาละคุณดาจิมกับคุณนนท์ฮะ
56ครับ
5 6ครับสลับกัน เราลองมาดูแนวคำถามในข้อแรกกันก่อนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับโบโบ เอาละในข้อแรกเนี่ยใครที่ติดตามข่าวสารเป็นประจำ น่าจะได้เปรียบในข้อนี้ เพราะมันเป็นเรื่องของลำดับเหตุการณ์ข่าวคราวที่เกิดขึ้นในบ้านเราลำดับก่อนหลังของข่าวต่างๆคำถามครับถามง่ายๆซื่อๆเลยว่าเหตุการณ์ไหน
ครับ
เกิดขึ้นก่อนกัน ขึ้นมา2ภาพนะครับเลือกตบไฟภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เธอลุยก่อนเลยหญิง
ระหว่าง เปิดใช้พร้อมเพย์นะครับ พร้อมเพย์ก็เป็นระบบนวัตกรรมทางการเงินทางออนไลน์นะครับเปิดใช้พร้อมเพย์ครั้งแรก
อ่า
กับอีกข่าวหนึ่งครับนั่นก็คือข่าว อะไรครับพี่ตูนวิ่ง9คนละ9ครับเอาแล้วยังไงโอ้โหตอนนี้หยกกับแบ็คตอบก่อนตอบว่าพี่ตูนวิ่ง9คนละ9ก่อนตอบถูกได้แต้มตอบผิดโอนแต้มเลยนะฮะพี่ตูนวิ่ง9คนละ9 9คนละ9 9 2 18 9 3 27 9 4เจ้าปัจจัยเฮ่แหม
3 2 7 9 4 3 6 พอแล้วมั้ง
ที่บอกมาแหมสนุกสนานเอาใคร
ครับผม
อ่ะ
พี่ตูน9คนละ9เป็นคำตอบที่ทำไมยก
ถูก ถูก
แบล็ค
ถูก
ผิด
มันยังไง
ผิด
มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ผิด ผิดผิด แล้วมัน
มันผิดนะ พร้อมเพย์เปิดให้ใช้ก่อนพี่ตูนวิ่ง9คนละ9ฮะ
ดีใจ ดีใจกันเลย
ดีใจเหมือนได้แชมป์
โอเค
ดีใจกันได้เฉย
ได้แต้มเฉยได้แต้มเฉย
ได้เฉย
แต่ยังไงไวก็สำคัญนะต้อง
ครับ
ครับผม
ชัวร์ด้วยเราไปกันต่อเลยนะฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วพี่ตูนวิ่ง9คนละ9เหตุการณ์นี้เมื่อเทียบกับอีกเหตุการณ์ใครเกิดก่อนฮะพี่ตูนวิ่ง9เจอกับเหตุการณ์นี้13หมูป่าติดถ้ำหลวงครับโอเค อ้าวจำได้ไหมว่าอะไรมาก่อนนึกดีๆนึกดีๆนึกตอนที่เราตามข่าวเอางี้
มันเฉียดฉิวอ่ะพี่
เหมือนกับหมูป่าเลยอ่ะ
เหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เหมือนกันตอนที่คนไทยทั้งประเทศจ้องมอง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
รายวันเลยรายอัปเดตกันรายชั่วโมงเลย
ใช่ครับ ฮะ
แต่คุณมั่นใจว่าพี่ตูนวิ่ง9มาก่อน
อ่ะ
พี่ตูนวิ่ง9คนละ9นั้นทำไม
เอา
แล้วถูกครับต้องถูกแล้ว
ดาจิม นน มัน
ถูก
เป็น
ถูก
แบบที่ทำไม
ถูก
มันถูกต้องครับผมโอเค พี่ตูนวิ่งก่อนฮะ เอาละอีกแต้มเดียวนะฮะดาจิมนนท์ขึ้นนำ 1-0 เลย
ครับ
ครับผม
เพราะนั้นแชมป์นะฮะดึงแต้มกลับมาให้ได้และ13หมูป่าติดถ้ำ เจอกับข่าวนี้ครับ ข่าวนี้หรือรีสอร์ทภูทับเบิกครับ
โอ้ย
เอาเลยไงไม่มีใครกดเลยยังไงโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ ดาจิมกับนนท์เลือกแล้วว่า
เป็นผู้เสียสละ
13หมูป่าติดถ้ำมาก่อนแล้วมันทำไมตั้ม
ถูกต้องสิครับ
มันทำไมนนท์
ถูกครับ
พูดมาเลยครับถูกครับถูกถูก
มันทำไมครับ
ถูกครับ
ครับนะ
มันเป็นยังไงเอ้า
ถูกครับถูกครับ
ถูกครับนะ
มันเป็นยังไงข้อ
มัน
มันถูก
นี้
ถูก
ครับนะ
มันทำไมเอ้า
ถูกมัน
มัน
มัน
ถูก
ถูกอยู่แล้วนะ
เป็นยังไง
all right
มันผิดฮะ โอ้คืนแต้มมาให้แชมป์ครับ หยกกับแบล็กนะฮะ
บุเบิกมาก่อน
กลับคืนมา 1แต้มนะฮะตั้งใจให้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูข่าวรื้อรีสอร์ทภูทับเบิกกันบ้าง
ครับ
กับอีกข่าวหนึ่งใครเกิดขึ้นก่อนฮะรื้อรีสอร์ทภูทับเบิกครับ ปิดสวนสัตว์ดุสิตครับ เอาละฮะรื้อรีสอร์ทภูทับเบิกมาก่อน
ใช่ไหมเพิ่งปิด
มั่นใจนะฮะ
มั่นไว้ก่อนค่ะ
ถ้าใช่นะฮะตีเสมอมา2-2 แต้มในข้อแรกถ้าไม่ใช่โอนแต้มให้ดาจิมกับนนท์ขึ้นนำ
ครับ
1-0 ในข้อ 1 เลยนะฮะ
ครับผม
เพราะนั้น
โอ้
รื้อรีสอร์ทภูทับเบิกเป็นคำตอบที่ทำไม
ย ถูกถูก
โยกยังไงแบ็กยังไง
ถูก ถูก
มันเป็นคำตอบที่
ถูก ถูก
ถูกต้องครับผม เอาแล้วฮะศักดิ์ศรีแชมป์ไม่ธรรมดาไม่มีใครยอมกันนะฮะนั่นแปลว่าในภาพสุดท้ายทั้งคู่ต้องการแต้มนี้เพื่อขึ้นนำก่อนในข้อแรกตั้งใจให้ดีนะครับ ปิดสวนสัตว์ดุสิต เจอกับข่าวนี้ครับ ข่าวนี้คือ น้องมาเรียมเสียชีวิตครับเอาแล้ว เหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นก่อนกันนะฮะมาเรียมพยูนมาเรียมถ้าใช่คุณขึ้นนำข้อแรกเลยนะฮะไม่ใช่โยนแต้มหยกกับแบ็คขึ้นนำ 1-0 เลยนะฮะในข้อแรกครับแล้วมันทำไมดาจิม
ถูก
มันทำไมนนท์
ถูก
มัน
ถูก
เป็น
ถูก
คำตอบที่
ถูกถูก
ยังไง
ถูก
มันผิดนะ
ถูก
ปิดสวนสัตว์ดุสิตมาก่อนนะเพราะนั้นหยกกับแบล็คขึ้นนำในข้อแรก1คะแนน
ต้องบอกว่าตลอดไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆขึ้นมากมายทั้งเรื่องดีและร้ายซึ่งแต่ละเรื่องนับเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากอีกด้วยค่ะเริ่มที่เหตุการณ์แรกที่ทุกคนต่างจับตามองอย่างการสั่งรื้อถอนบ้านพักและรีสอร์ทที่ภูทับเบิกซึ่งเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2559 ทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศคำสั่งจากหัวหน้าคสช.เรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาการครอบครองและใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิกด้วยเหตุผลการส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและต้องเร่งฟื้นฟูซึ่งประกาศนี้ส่งผลให้เจ้าของธุรกิจบ้านพักและรีสอร์ทได้รับผลกระทบไปตามๆกันค่ะจากนั้นต้นปีในปีถัดมาก็เกิดเหตุการณ์สำคัญอีกอย่างขึ้นซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการธนาคารและการเงินเป็นอย่างมากเพราะมีการเปิดใช้บริการพร้อมเพย์เป็นครั้งแรกในวันที่ 27 มกราคม 2560 โดยให้บริการรับเงินและโอนเงินโดยใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือเลขประจำตัวประชาชนแทนเลขบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับธุรกรรมระหว่างบุคคลโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมสูงเหมือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะต่อด้วยเหตุการณ์สุดประทับใจที่เกิดขึ้นในปีเดียวกันกับโครงการ9คนละ9ที่นำโดยพี่ตูนบอดี้สแลมนักร้องชื่อดังและทีมงานมาสร้างตำนานการวิ่งกว่า 2,191 กิโลเมตรจากเบตงถึงแม่สายใต้สุดถึงเหนือสุดของประเทศไทยเพื่อ 11 โรงพยาบาลทั่วประเทศโดยเริ่มวิ่งตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนและสิ้นสุดเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมรวมเวลาทั้งสิ้น 55 วันค่ะ มาถึงเหตุการณ์ที่คนทั่วโลกเกาะติดสถานการณ์กันแบบนาทีต่อนาที กับปฏิบัติการค้นหา 13 ชีวิต ที่หมูป่าอะคาเดมี่ที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ขณะเข้าไปท่องเที่ยว และเกิดน้ำป่าไหลหลากปิดทางเข้าออก เป็นเวลานานกว่า 2 สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2561 ซึ่งงานนี้ได้รวมผู้ที่มีความสามารถแต่ละอาชีพทั่วทุกมุมโลก มาร่วมค้นหาเด็กๆ จนสามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยในที่สุดค่ะไปต่อกับเหตุการณ์ที่นับได้ว่าสะเทือนใจน้องๆหนูๆกันอยู่ไม่น้อยกับข่าวการปิดตัวของสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนาที่เปิดให้บริการในวันที่ 31 สิงหาคม 2561 เป็นวันสุดท้าย งานนี้ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต่างพากันมารำลึกความทรงจำในวัยเด็กที่เคยได้มาเยี่ยมเยือนสวนสัตว์แห่งนี้ไว้อย่างมากมายเลยละค่ะสุดท้ายกับเหตุการณ์ที่หวังว่าจะสามารถกระตุ้นสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมของคนไทยให้กลับมาได้บ้าง กับการเสียชีวิตของน้องมาเรียม พยูนน้อยขวัญใจคนรักทะเล ซึ่งจากผลผ่าชันสูตรพบว่ามีเศษพลาสติกจำนวนมากภายในกระเพาะอาหารนำมาซึ่งความหดหู่และโศกเศร้าของคนที่เป็นกำลังใจให้น้องมาตลอดค่ะ
คำถามข้อที่2ครับ
ดูก่อน
6ตัวเลือกมา และตอนนี้สลับให้ผู้ท้าชิงก็คือดาจิมกับนนท์ได้สลับ1คู่
3 กับ 4ครับ
จัด3กับ4นะครับโบโบ
น้าคุยกับใครครับเนี่ย
ผมคุย AI ของผมฮะมีระบบปฏิบัติการของผมอยู่ยกกับแบล็คครับสลับ1คู่ครับ
1 กับ 5ครับ
โบโบ1กับ5มา แนวคำถามในข้อ2เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรให้พวกคุณได้ตัดสินใจกันก่อนครับโบโบเอาละฮะ ถ้าชอบเที่ยวเกาะแล้วก็
เอา
ข้อนี้พวกคุณ บอกเลยว่าสบาย
เอา
แต่เราจะพูดถึงขนาดพื้นที่ของแต่ละเกาะ
เอา
คำถามคือ ถามง่ายๆเลยครับเกาะไหนใหญ่กว่ากัน
อืม
พื้นที่เรานับเป็นตารางกิโลเมตรเลยนะฮะมีภาพขึ้น2เกาะตบไฟฝั่งเกาะที่ใหญ่กว่านะครับระหว่าง เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับเจอกับเกาะพะยามครับยังไงโอเคเอาแล้วตอนนี้ดาจิมกับนนท์ได้เลือกก่อนและตอบเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล ทำไมเชื่อว่าเกาะนี้ใหญ่กว่าเคยไปทั้งสองเกาะไหมฮะ
ยังครับ
ยังครับ
ยังเลย
แค่ดูแผนที่เฉยๆ
ตอบมาแล้วนะฮะถ้าใช่1แต้มมาก่อนนะฮะเกาะหลีเป๊ะมันทำไมตั้ม
ถูก
มันทำไมนนท์มันทำไม
ถูกสิครับ ถูกครับถูกครับถูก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 
มันทำไมมันทำไมมันทำไมมันพี่ทำไมมันทำไม มันผิดฮะโอ้โห พยายามใหญ่กว่านะฮะแปลว่าคุณต้องพยายามมากกว่านี้
ไม่ทัน
โอนแต้มให้กับแชมป์เลยนะฮะมา1แต้มแล้วตอนนี้ แชมป์เป็นต่ออยู่นะฮะถ้าเขาได้ข้อนี้เขาชนะเลยนะฮะ
ครับผม ครับผม
ไปกันต่อครับเกาะพะยามเจอกับ เกาะยอจังหวัดสงขลาครับยังไงเอาแล้วตอนนี้ดาจิมและนนท์ได้ตอบก่อนนะฮะเมื่อกี้เห็นเลยว่าเป็นฝีมือของนนท์
เพราะ
ครับ
ปล่อยให้ตั้มดาจิมเลือกแล้วไม่ได้ความเล่นเองบ้าง
ใช่ใช่ลองให้น้องนนท์บ้างดีกว่า
ถ้าใช่ตีเสมอขึ้นมา1แต้ม
ครับ
แต่ถ้าไม่ใช่โอนให้เขาเป็น2แต้มแล้วคุณต้องยืนเหงื่อแตกแล้วนะเพราะเขาขึ้นแท่นเลยนะฮะ และเกาะยอจังหวัดสงขลามาทำไมตั้ม
ถูกครับนะถูก
มาทำไมนนท์
ถูก
มัน
ถูก
คำตอบที่ทำไม
ถูก ถูก
มัน
ถูก
ยังไงมันผิดฮะโอ้โหเกาะพะยามใหญ่กว่า มีปัญหาแล้วฮะ
เอา
เป็นเรื่องแล้ว
อีกแต้มเดียวเท่านั้นหยกกับแบล็คป้องกันแชมป์2สมัยได้ทันทีฮะ
เอาแล้ว
ครับผม
ฮะ
เอาล่ะเพราะนั้นไปกันต่อ และถ้าเกิดดูเกาะยอจังหวัดสงขลา เจอครับ เกาะซิมิลันพังงาครับเอาละตอนนี้ดาจิมและนนท์ได้ตอบก่อน
มีร้าน
ผิดจบเลยนะฮะ
จบเลยจบเลยแต่เพิ่งไปมา
ผิดมึงไปเลยนะ
เออใช่ไปเลยแต่เพิ่งไปมาจริง
พูดกันอย่างเพื่อนคือผิดมึงกลับบ้านเลยนะ
นี่แล้วล่าสุดเพิ่งไปซิมิลันมาด้วยนะ
แต่ถ้าพูดออกทีวีคือผิดตกรอบนะฮะ
เออแหละ
แต่ถ้าเกิดผิดโยกกับแบล็กเตรียมเลือกกุญแจอีกดอกเลยนะฮะ และเกาะซิมิลันพังงาเป็นคำตอบที่ทำไมดาเจม
ถูก
ยังไงนนท์
ถูก
ถูก
มันยังไง
ถูก
ถูกมัน
ถูก ถูก
คำตอบที่
ถูก
มันผิดนะฮะโอ้โหเกาะยอ
เก่งเลยถูกหมดเลย
โอ้โหนี่คือโอนแต้มไปทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับหยกกับแบ็คป้องกันแชมป์2สมัยได้สำเร็จนะครับ
แฮตทริก ครับผม
เดี๋ยวนะก่อนที่จะ celebrate กันนี่เคลียร์กันเรื่องเกาะให้จบก่อนอ่ะซีมิลันพังงาเจอกับ
ครับผม
เกาะสีชังชลบุรี
สีชังไหมสีชัง
ต้องเป็นสีชัง
สีชังใหญ่
เฮ้ยไม่ดิสีเป็นละโอ้จริงเหรอ
สีชังใหญ่กว่าถูกแล้วครับโอเค
ฟังไหนมา
แล้วถ้าเกิดพูดถึงสีชังจังหวัดชลบุรีเจอกับ เกาะเกร็ดนนทบุรี
ฮะ
เอางงสีชังดิ
สีชังเลยครับ
สีชังดิก็เก่งนิดเดียวนึง
โอ้โหตายเกาะเกร็ด
ใครทำโพยครับนะ
อยากให้ยิ้มยิ้มกัน
เกาะต่างๆในประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในของดีขึ้นชื่อที่มีชื่อเสียงติดระดับโลก มองท้องฟ้าสวยๆ น้ำทะเลใสๆ กับบรรยากาศสุดโรแมนติกของเสียงคลื่นและสายลม ที่บรรจบรวมกันจนเกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยปังและอลังการนั่นเองค่ะ มาเริ่มที่เกาะแรกที่มีความสวยงามจนต้องยกให้เป็นมัลดีฟส์เมืองไทยอย่างเกาะพะยามจังหวัดระนอง มีพื้นที่เกาะประมาณ 17 ตารางกิโลเมตร ซึ่งชื่อเกาะพะยามมาจากคำว่าพยายาม โดยมีเรื่องเล่าขานกันว่าเกาะพะยามนั้นเข้าถึงยาก การมาและการกลับค่อนข้างลำบาก จึงต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากในการที่จะมาเยือนเกาะแห่งนี้ จึงเป็นที่มาในการเรียกชื่อเกาะนั่นเองค่ะ รองลงมากับเกาะยอดฮิตของการพักผ่อนอย่างเกาะสีชัง สถานตากอากาศที่มีชื่อเสียงมานานนับร้อยปี ที่มีพื้นที่เกาะอยู่เกือบ 7 ตารางกิโลเมตร นับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็เป็นเพราะว่าบรรยากาศอันสุดแสนโรแมนติก และวิวสวยๆที่มีให้ได้ถ่ายรูปเล่นและอัพลงโซเชียลมีเดียกันอย่างสนุกสนาน รวมถึงการเดินทางมาก็ง่ายๆ จะไปกลับหรือค้างคืนก็ไม่มีปัญหาค่ะถัดมากับเกาะที่เงียบสงบและเรียบง่ายอย่างเกาะยอ เกาะกลางทะเลสาบสงขลาที่มีพื้นที่เกาะประมาณ 6 ตารางกิโลเมตร นับเป็นเกาะที่มีความเป็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติ ทั้งยังมีโฮมสเตย์ของชาวบ้านให้ได้พักผ่อน โดยรอบมีกระชังปลาเรียงรายอยู่กลางทะเลสาบ กลายเป็นภาพที่สวยงาม โดยเฉพาะในยามเย็นที่พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้านั่นเองค่ะ มาถึงเกาะน้ำจืดหนึ่งเดียวของคำถามข้อนี้อย่างเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเกาะใกล้กรุงที่มีพื้นที่ประมาณ 4.2 ตารางกิโลเมตรโดยเกาะเกร็ดเกิดขึ้นจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยาต่อมากระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางแรงขึ้นเซาะตลิ่งทำให้คลองขยายแผ่นดินตรงแหลมจึงกลายเป็นเกาะนั่นเองค่ะไปต่อกับดินแดนแห่งสวรรค์ของนักดำน้ำอย่างเกาะซิมิลันที่มีเนื้อที่เกือบ 4 ตารางกิโลเมตรโดยที่มาของชื่อซิมิลันมาจากภาษายาวีซึ่งแปลว่า9คือจำนวนของเกาะน้อยใหญ่ทั้งหมดที่มารวมกันเป็นหมู่เกาะซิมิลันตั้งอยู่ในจังหวัดพังงานั่นเองค่ะสุดท้ายกับเกาะที่มีความสวยงามราวกับภาพวาดอย่างเกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลมีพื้นที่บนเกาะประมาณ 2 ตารางกิโลเมตรนับเป็นเกาะที่มีความสวยงามอันดับต้นๆของไทยนอกจากน้ำทะเลใสสีเขียวอมฟ้าหาดทรายขาวราวกับผงแป้งแล้วสีสันของโลกใต้ทะเลก็ตรึงตาตรึงใจเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยละค่ะ
ครับจบเกมรักษาแชมป์ได้นะครับคูปองเติมน้ำมันจำนวน 2,000 บาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที อ่ะคุณดาจิมคุณนนท์
ครับ
เราจะรอคอยผลงานใหม่ของคุณแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะฮะส่งความปรารถนาดีให้แชมป์ก่อน
ครับผม ก็ขอให้ได้แชมป์เอ้ยได้รถนะครับ
ได้ครับ
ได้รถนะครับได้รถนะครับ
อ่ะและแน่นอนผลิตภัณฑ์มาดามเฮงนะครับสบู่สมุนไพรเมอรี่เบลฟรี1ปีอ่ะคนที่ดูใน Facebook Fanpage เกมแจกรถไปตบตีแย่งชิงนะฮะโอเคเอาละฮะขอบคุณที่ร่วมสนุกนะปาร์ตี้กันหน่อยนะปาร์ตี้กันหน่อยกิ้งกังมานะโอเคดาจิมและนนท์ครับขอบคุณ
ครับพี่ครับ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 
ครับขอบคุณครับครับผม
ครับ โอเคเอาแล้วเอาแล้วมีประเด็นมีประเด็น เพราะฉะนั้นมาเลยครับตามหากุญแจที่ใช่กันต่อเลยคุณมีกุญแจดอกแรกนั่นแปลว่าอัตราส่วน1ต่อ15แต่ถ้าเกิดคุณมีกุญแจ2ดอกความเสี่ยงคือ
ครับ
1.1 ต่อ
โอ้
7.5 มีลุ้นมีลุ้น
คิดเร็วมาก คิดเร็วมาก
มีลุ้น และตอนนี้นะฮะกุญแจที่ใช่ อาจจะอยู่แล้วหรืออาจจะยังซ่อนอยู่ใน5ตำแหน่งดังต่อไปนี้เริ่มต้นจาก Tesco Lotus ผลิตภัณฑ์ไมโลน้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์เอาตำแหน่งมา
ได้กิน
เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์จะมีกุญแจอยู่3ดอกก็คือดอกที่3ดอกที่1ดอกที่2เป็นการทดสอบสติของพิตตี้ประจำตำแหน่งนะฮะจะดอกที่3ดอกที่8ไม่มีต้องยักไหล่นะฮะดอกที่8น่ารักโอเค1 2 3ว่ามาครับ
3ครับ
ดอกที่3นะครับ เอาละทีนี้ เปิดให้เห็นว่ามีกุญแจอยู่ในกล่องเช่นกันนะฮะ และ1ใน2ดอกนี้อาจจะมีกุญแจดอกที่ใช่ อยากจะเริ่มสตาร์ทด้วยกุญแจดอกเดิมหรือจะเริ่มที่ดอกใหม่ครับ
ดอกเดิมก่อนก็ได้
ดอกเดิมเลยนะฮะมาขอดอกเดิมกันเลยนะฮะเชิญที่ Mitsubishi Attrage เลยครับ
ว้าว
เอาละเป็นยังไงครับแบล็กกับหยกบรรยากาศใน Mitsubishi Attrage
เออ มันต้องเป็นของเราอ่ะ
มันต้องเป็นของเรานะโอเค
เรื่องของเราแน่นอนครับนะ
มันต้องเป็นของเรา
เพราะฉะนั้นมาเลยครับ นี่คือดอกเดิมที่คุณเลือกเอาไว้นะฮะ วางไว้ข้างตัวเลยครับ เอาละแบล็กเท้าขวาเหยียบเบรกครับนิ้วรอไว้เลยฮะเดี๋ยวผมนับ1 2 3นะฮะถ้าใช่คุณได้ยินเสียงเครื่องยนต์ครับแล้วผมจะเริ่มนับ1 2 สตาร์ทครับ ไม่ใช่นะฮะเอาแล้วเอาแล้วดอกแรกไม่ใช่นะฮะมาเก็บกุญแจดอกนี้ และดอกสุดท้ายที่มีในมือคุณครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น พูดตื่นเต้นเลยอะ
เอาละนี่ดอกสุดท้ายถ้าใช่คันนี้เป็นของคุณถ้าไม่ใช่จบแค่นี้เลยนะครับทิ้งตำแหน่งแชมป์เว้นว่างเอาไว้มา
โอเค
เด็กๆเราจะเอารถขับไปรับเธอนะ
โอ้โห เหยียบเบรกเลยฮะ
โอเค
และนิ้วเตรียมที่ปุ่มโอกาสสุดท้ายแล้วนะฮะผมจะนับ1 2 สตาร์ทเลย ไม่ใช่ฮะโอ้โหแหมน่าเสียดาย <laughs> น่าเสียดายจังเลยนะ <laughs> โอเคเอาละ แม่ เราต้องตามหาให้เจอเพื่อพิสูจน์ว่าเรามีกุญแจจริงอยู่ เอาตำแหน่งมาก่อน
สปริงเกิล
สปริงเกิล
น้ำดื่มสปริงเคิลถูกต้องแล้วครับ
สปริงเกิล โอ
1 2 หรือ
้
3 ครับ
หนึ่ง
ถูกต้องฮะสปริงเคิลหมายเลขหนึ่งถูกต้องเลยฮะ
โอ้ ย ตอนแรกว่าจะสปริงเกิลอยู่แล้ว
โอ้โหมาเก็บกุญแจดอกนี้ เนี่ย ว่ากันว่าความรู้สึกแรกอะถูกต้องที่สุดฮะเราไปคิดเยอะเราไปลังเลใช่ไหม
ตอนรู้สึกแรกถูกต้อง รู้สึกแรกใช่ใช่ใช่
คุณคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
โอเคเพราะนั้นวางข้างตัวเลยครับ เราลองกดปุ่มสตาร์ทมันต้อง อย่างนี้เลย ยังไงคือแบ็คคือว่าเธอต้องกดสปริงเกิล้
คือตอนแรกตั งใจว่าจะเลือกสปริงเกิลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็แบบเอ๊ยยังไงดีแบบหรือจะไดกินดีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ตัดสินใจ
อ๋อน่าเสียดายโอเคขอบคุณแบ็คกระหยกที่มาร่วมสนุกนะครับขอบคุณครับผม
เสร็จ ได้ครับขอบคุณครับ
GOBANANAS.